เดอะช็อค ย้อนยุค
ไปกันที่เรื่องราวของคุณสุ สวัสดีครับคุณสุ
สวัสดีครับ
นะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันกับผมนะฮะ อายุ สี่สิบสอง ปีนะครับทำงานเกี่ยวกับอะไรครับคุณสุ
ครับผม เอ่อซื้อขายบ้าน
ซื้อขายบ้านนะครับ
ครับผมอสังหาริมทรัพย์
อ่าฮะนี่ อ่าเป็นประเภทอสังหาริมทรัพย์
ครับผม
นะครับ นี่คุณสุโตอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เอ่อกรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพนะครับ เรื่องของวิญญาณในสวนเนี่ยเห็นบอกว่าเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณสุเป็นคนสุราษฎร์นะครับ
เอ่อเป็นคนนครศรีธรรมราชนะ
เป็นคนนครศรีธรรมราช
ครับ
แต่ว่าไปทำงานที่นี่
เอ่อเป็นเป็นสวนของลุงนะไปเที่ยว
อ๋อไปเที่ยว
นะ
นะครับ แล้วไปเจอยังไงเข้าครับ
ก็ ต้องเริ่มต้นที่เอ่อผมตอนนั้นผมเรียนเอ่อมหาลัยอยู่
อือฮึ
อ่าแล้วพอดีมหาลัยเนี่ยเขาปิดปรับปรุงอาคาร
ครับ
ก็เลยหยุดเรียน เจ็ดวัน
อืม
เอ่อผมก็เลยมีความคิดว่าอยากจะไปเที่ยวหาลุง
อืม
ที่อำเภอเวียงสะ
ครับ
สุราษฎร์ ก็เลยชวนพี่ชายไป
อือฮึ
อ่าขับรถยนต์ไป ก็ออกจากนคร ประมาณสักสาย
อือฮึ
สิบเอ็ดโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ครับ
อ่า ก็ไปถึงนู่นประมาณสัก สี่โมงห้าโมงเย็นเริ่มโพเพแล้ว
อืม
ก็เลี้ยงดูต้อนรับกันกินข้าวแต่เราก็ดื่มกันนิดหน่อย พอตกค่ำเราก็นอนพอทีนี้นอนนอนแล้วมันมันไม่หลับ
อืม ครับ
มันกระสับกระส่ายเป็นเป็นเพราะว่าเปลี่ยนที่นอนอาจจะเป็นเพราะเปลี่ยนที่นอน
อืม ครับ
เลยนอนไม่หลับช่วงนั้นประมาณสักห้าทุ่มกว่าแล้ว
อืม
ก็เลย ปรึกษากับพี่ชายว่าออกไปหาอะไรทำดีไหม
อืม อืม
อ่าพอดีว่าบ้านลุงเนี่ยมีสวนยางอยู่
ครับ
ก็เลยชวนกันว่าไปกรีดยางกันดีกว่า
อืม
เออ ก็เลยเดินไปที่บ้านพักคนงานกับบ้านที่ผมนอนเนี่ยมันไม่ห่างกัน
ครับ
สัก สองร้อยเมตร อ่าแล้วเราก็เดิน เดินไปที่บ้านพักคนงานแล้วก็บอกคนงานว่าเราจะไปขอกรีดยางด้วย
อืม
คนงานก็เตรียมอุปกรณ์ให้
ครับ
ทีนี้เนี่ยมีคนงานเนี่ยล่วงหน้าไปแล้ว ต้องบอกก่อนว่าสวนยางเนี่ยกว้างสักประมาณสิบไร่เศษได้
อืม ครับ
อ่าทีนี้ผมสองคนกับพี่ชายเนี่ยปั่นจักรยานโบราณอ่ะล้อใหญ่อ่ะ
อืม ครับ
อ่าปั่นกันเข้าไปได้สัก เกือบกิโลนึงได้ละ
อืม
อ่าพอปั่นไปแล้วเนี่ยสวนยางเนี่ย จะเป็นสองฝั่ง
ครับ
ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
อืม
และบรรยากาศตอนนั้นเนี่ย
ครับ
เป็นช่วงหน้าฝน
อืม อืม
มีฝนตกปล่อยๆมีเสียงกบร้อง
ครับ อืม
คือ บรรยากาศน่ากลัว
ครับ
นะสำหรับคนที่ไม่เคยไปนี่น่ากลัวมาก
อืม อืม
อ่า ทีนี้พอตกลงกันได้ว่าจะแบ่งฝั่งกันเนี่ยผม
ครับ
ก็เลยเดินเข้าไปฝั่งซ้ายมือ คือ ขณะนั้นเนี่ยในหัวเนี่ยไม่คิดเรื่องผีเลย
อืม ครับ
คิดเรื่องงูอย่างเดียว
อืม อันตราย
กลัวงูกัด
เออ ๆ ๆ
เออว่ากัดปุ๊บเราตายเลยเราเป็นผีแทนเลย
ครับ อืม
ทีนี้ก็ เริ่มต้นกรีดไปได้สักยี่สิบละ
ครับ
เริ่มเข้าไปลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้าแล้วเริ่มมืดแล้ว
อืมอืม ครับ
มีไฟฉายที่หัว
อืม
ก็สว่างไม่มาก
ครับ
แต่ พอ พอเริ่มเข้าไปลึกแล้วเนี่ยมันก็เริ่มมืด
อืม
ทีนี้เริ่มมี เสียงจากจาก ยอดต้นยาง
ครับ
ต้นยางจะสูง
อืม
จะสูงมาก จะมีแสงเหมือนกับว่ามีตัวอะไรไปเกาะแล้วขย่ม
อืม
น้ำค้างหล่นใส่หัวเราเนี่ย
ครับ
อ่า กระโดดจากต้นนี้มาอีกต้นหนึ่ง
อืม ครับ
โดดจากต้นหนึ่งมาอีกต้นหนึ่ง
อือ ๆ ๆ
ซึ่งตอนนั้นเราเราไม่ได้คิดอะไรเลย
ครับ
เราคิดว่าคงอาจจะเป็นกระรอก
เออ
หรือเป็นเป็นตัวอะไรสักอย่างอาจจะเป็นนกอาจจะเป็นอะไร
ๆๆครับ อืม
ตอนนั้นไม่คิดอะไรเลยเรื่องผีเรามองดูข้างล่างดูงูอย่างเดียว
อืม ถ้าจะกลัว กลัวงูมากกว่า
ครับเพราะงูเยอะหน้าฝนงูเยอะมากงูบ้องล่าภาคใต้
ครับ อืม ครับ
งูจงอาง ก็กระโดดไปกระโดดมาอยู่สักพักหนึ่งได้สัก
อืม
สิบนาทีได้
ครับ
อ่า ตอนนั้นก็เข้าไปลึกแล้วไม่มีไม่มีแสงไฟจากคนงานไม่มีแสงไฟจากพี่ชายแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นใครแล้ว
ครับ
ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว อ่า แล้ว ทีนี้ อากาศมันเริ่มเย็น
อืม
อากาศมันเริ่มหนาวหนาวแล้ว ซึ่งมันเย็นผิดปกติ
ครับ
มันหนาวเยือกมันไม่ใช่อากาศความเย็นของของน้ำฝน
อืม ครับ อืม ๆ
ซึ่งตอนนั้นเริ่มผิดสังเกตแล้ว
ครับ สัญชาตญาณมันบอกใช่ไหม?
ใช่
เออ
เอ่อขนขนตรงสันหลังคอเนี่ยเริ่มจะสู้ๆแล้ว
ครับ ครับ อืม
เหมือนกับว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังเรา
อือฮึ
ทีนี้เสียงที่อยู่บนยอด อ่า บนยอดต้นยางเนี่ย
ครับ
เงียบ
อืม
ตอนเงียบเสร็จปุ๊บแล้วมีเสียงหล่นลงมาจากยอดต้นยางอ่ะหล่นลงมาตรงหน้าเราเนี่ยห่างกันสักห้าสิบเมตร
ครับ อืม ครับ
เสียงดังตุ๊บ
อู้
ตุ๊บแรกหายไปก่อน
ครับ
เว้นไปสักสองนาที
ตอนนั้นตกใจไหมครับ?
แล้วก็มี ตกใจไหมตกใจ
ครับ
คือในความคิดว่าเป็นงูงู
อืม
คงจะกระโดดลงมาจากต้นไม้
ครับ
ต้นงู ขึ้นต้นไม้ได้
อืม
ตอนนั้นคือคิดว่างูอย่างเดียว
ครับ
พยายามส่องไฟฉาย พยายามเอาไฟฉายดู
อืม
ไฟฉายเจ้ากรรมมันไม่ติด
ครับ
มันดับไปเฉยๆเลย
อืม ๆ ๆ
ซึ่งตอนนั้นโอ้โห คือ พอไฟฉายไม่ติดเสร็จปุ๊บ
อือฮึ
เราก็พยายามแก้ไข
ครับ
ไฟฉายพยายามทุบพยายามดูว่าเกิดอะไรขึ้นแบตหมดไหมอะไรไหม
อืม ๆ
อ่า แล้วพอสักพักหนึ่งก็มีเสียง
ครับ
หล่นมาอีกตุ๊บหนึ่ง
อืม
หล่นมาอีกตุ๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บ อ่าเราก็พยายามกวาดสายตามองดูว่าอะไรหล่นลงมา
ครับ อืม
อ่า พยายามกวาดสายตาดู เสร็จแล้วพอเรามองตรงมาข้างหน้าเนี่ย
อืม
เราเห็นเงาของคนสองคนอยู่ตรงโคนต้นยาง
อืม อือ ๆ
เห็นเงาของคนสองคนยืนอยู่ตรงโคนต้นยางเนี่ยเขาค่อยๆเดินเข้ามาหากัน
ครับ เออ ๆ
อ่า เป็นภาพของคนสองคนต่อสู้กัน
อืม
แต่เราไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาไม่เห็นเสื้อผ้าที่เขาใส่เห็นเป็นเพียงเงา
ครับ เห็นเป็น เป็นแค่เงา
ใช่ครับ
อือฮึ
เห็นคนสองคนก็กำลังต่อสู้กันอยู่
ครับ
เอาเป็นเอาตายเลยแหละ
อือ ๆ ๆ
เออ ตอนนั้นเนี่ยผมยืนนิ่งเลย
อืม
พี่ป๋องคงเข้าใจ
อือฮึ อือฮึ
อาการแบบนี้
ครับ
ช็อกยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก
อืม ครับ
ไอเสียงที่เราเคยได้ยินเสียงจิ้งหรีดเสียงฝนตกเสียงใบไม้ร่วงเนี่ยเราไม่ได้ยินแล้ว
เงียบ
เงียบไปหมดเลยเราได้ยินเสียงเขาต่อสู้กันสองคน
อืม ครับ อุ๊ย ขนลุก อือ
อ่าเราได้ยินแค่เสียงเขาเขาต่อสู้กันเขา
อืม ครับ
แล้วบรรยากาศตอนนี้มันยิ่งเย็นเข้าไปกว่าตอนที่เราเริ่ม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 รู้สึก
ครับ อืม
โอ้มีเสียงซาวด้วย
อือฮึ
อ่า อากาศมันเย็นแล้วเราก็ยืนแข็งแล้วเราก็ยืนดูภาพของเขาต่อสู้กันสองคนเนี่ย
ครับ อืม ครับ
อ่า พอเสร็จแล้วสักพักหนึ่ง เงาตรงเนี้ย
อืม
เงาคือมีเงาสองคน
ครับ
เงาอีกคนหนึ่งเนี่ยนอนแน่นิ่ง
อืม
อ่า แล้วเงาอีกคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือหายไปแล้วเราไม่เห็นเงากันแล้ว
อุ๊ย อืม ๆ
เราไม่เห็นเงากันแล้ว
อืม
ทั้งที่เรายืนดูอยู่ตลอดว่าเขาทำอะไรเขา
อืม
กิริยาเขาทำอะไรบ้างเขาเราเห็นหมดแต่เราไม่เห็นตอนที่เขาหายไป
ครับ เออ ตอนนั้นมีอาการเกร็งเลยไหมครับพี่?
เก่งครับ
เออ
ทำอะไรไม่ถูกเลย
ครับ
เราทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้น
อืม ๆ
อ่า พอจากนั้นแล้ว ตัวเงาตอนนี้ เงาที่นอนแน่นิ่งอยู่
อืม
เขาเริ่มขยับ
ครับ
เขาเริ่มขยับ
เออ
ขยับแล้วเขาดีดตัวขึ้นมาบน อ่าบนต้นยางอ่ะ
เฮ้ย
เขาดีดตัวขึ้นไปเลย
จากที่อยู่กับพื้น
ใช่สูงประมาณสัก
อือฮึ
สองถึงสามเมตรได้ต้นยาง
ดีด
เขาดีดขึ้นไปเลย
พื้น ขึ้นไปบนต้นไม้เลย
ใช่
โอ้ย ขนลุก อืม
พอดีดเสร็จแล้วเสียงที่ที่เราได้ยินตอนแรกที่มันเหมือนกับมีตัวอะไรขึ้นมาขย่มบนต้นไม้เนี่ย
ครับ อืม อืม
มันกลับมาอีกแต่ทีนี้มันเร็วกว่าเดิม มันปุ๊บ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 ไปเลยเหมือนกับว่ากำลังไล่ล่ากันอยู่
อืม ครับ ๆ
ช็อกครับ คุณป๋องช็อกผมก็หลบตรงนั้นเลย
เออ ครับ
ผมล้มอยู่ตรงนั้นเลย
เออ
ตอนเช้าลุงกับพี่ชายออกตามหา
ครับ อืม
เห็นผมนอนอยู่
ครับ
ฝนก็ตกตัวผมก็เปียก
อืม
ผมกลับมานี่คือไม่สบายเลย
ครับ
จากที่เห็นภาพนั้นด้วยและจากที่ผมเปียกฝนทั้งคืนด้วย
เออจับไข้เลยนะ
อ่า
เออ
แล้วทีนี้ อยู่ไม่สบายได้แค่สองวัน
ครับ
คือสลบไปเลยคือไม่ฟื้นเลย
อืม ๆ
คือไม่ฟื้นมามามาฟื้นวันที่สอง
ครับ
อพอเริ่มพูดคุยได้
อืม
ลุงผมเนี่ยก็มาถามว่าเป็นอะไร
ครับ
เกิดอะไรขึ้น
อืม ๆ
ผมก็เล่าไปอย่างที่ว่าเจอเนี่ยให้เขาฟัง
ครับ ครับ
แล้วผมก็ถามเขาไปว่า
อืม
ส่วนเนี้ยมีใครตายไหม
อืม แกว่าไง?
อะไรไหม
อืม
มันมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
เขาก็ยืนยันว่าไม่มีใครตาย
ไม่มีนะ
เพราะ ไม่มี
อืม
เขาก็ยืนยันหนักแน่นเลยว่าไม่มีอะไรเขาทำสวนยางมาสิบกว่าปีเขาไม่เคยเจออะไรเลย
ครับ ครับ อืม ๆ
เขาไม่เคยเจออะไรเลยเรื่องนี้
ครับ
อ่าพอเขาบอกไม่มี ผมก็ ไม่ติดใจละผมก็
อืม
ผมไม่สบายด้วยตอนนั้น
ครับ
ก็นอนพักฟื้น ตอนรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง เอ่อลุงคนเดิมเนี่ย
อืม
เขามาหาผม
ครับ
เขามาปลุกผมช่วงประมาณสัก หกโมงเช้าแล้วนะ
อืม ๆ
เขามาปลุกผม
ครับ
อ่าแล้วเขาก็บอกว่า เมื่อคืนเขาฝัน
อืม
เมื่อคืนเขาฝันฝันว่าเห็นคนงานเนี่ย
ครับ อืม
ที่หายตัวไป
ครับ
เมื่อสามวันก่อน
อืม
เป็นคนงานต่างด้าว
ครับ
การหายตัวของคนงานต่างด้าวถือเป็นเรื่องปกติ
อืม
เพราะว่าถ้าคนงาน ไม่อยากทำงานเนี่ย
ครับ
คือเขาจะหนีไปเลย
ก็คือไปเลย
อ่าเขาจะไม่บอกนายจ้างเพราะนายจ้างถ้าบอกนายจ้างเนี่ยนายจ้างยังไม่ให้ไป
อืม ๆ ครับ อืม ๆ
อ่า ถ้าเขาจะไปเนี่ยคือเขาไปเลย
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของส่วนนี้
อืม ๆ
อ่า ทีนี้คนงานคนนี้เขามาเขย่าแขนลุง
ครับ
ในฝันนะเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขามาดึงแขนลุง
อืม ครับ
เขาเรียกลุงผมว่านาย
อืม
แล้วมาพูดสำเนียงไทยไม่ชัดนะ
ครับ ๆ
นายนายช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
อืม อืม
ผมเจ็บผมหนาว
ครับ
อ่า ทีนี้ก็ถามว่าลุงผมก็ถามว่าไปไหนมา
อืม
หายไปไหนมา
ครับ
เขาก็พูดแต่ประโยคเดิม
อืม
ช่วยผมด้วยผมหนาวช่วยผมด้วยผมเจ็บ
อืมอืม
อ่า ลุงก็ ลุงก็ยิงคำถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไร
อืม ครับ
เป็นอะไร ทำไมไม่กลับมาล่ะหนาวทำไมไม่กลับมานี่คือในฝันของลุง
อืม ครับ
อ่าแล้ว แล้วทีนี้ก็อ่าคนงานเนี่ยเขาก็บอกว่านายช่วยผมด้วย
อืม
มันเหนื่อยทำผมมันเหนื่อยคือคนงานอีกคนหนึ่งที่หายไปพร้อมกัน
อือฮึ
อ่า แล้วทีนี้
อืม
ลุงเขาก็ถามว่า
ครับ
แล้วเจ้ามะเดื่อไปไหนอ่ะ
อืม
คนงานอีกคนก็บอกว่ามะเดื่อหนีไปแล้ว
ครับ
เขาทำผมเสร็จแล้วเขาก็หนีไป
อืม
อ่าแล้วทีนี้ลุงก็ถามว่าแล้วตอนเนี้ยเธออยู่ที่ไหน
อืม อืม
เขาก็บอกว่าอยู่ในสวน
ครับ
เข้าไปสิเดี๋ยวก็เห็น
อืม อืม
แล้วเขาก็สะดุ้งตื่น
อุ๊ย ขนลุก เออ
อ่า
ๆ ๆ ๆ
เขาก็สะดุ้งตื่นลุงก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาก็รีบมาหาผม
อือฮึ ครับ อืม
แล้วก็ถามผมว่าอ่า <coughs> ตอนตอนที่เจอเงานั้นน่ะ
อืม
สูงคนเตี้ยคนใช่ไหม
ครับ
ซึ่งมะเดื่อเนี่ยเราจะตั้งชื่อชื่อภาษาไทยเขาเพราะชื่อชื่อจากประเทศเขาเนี่ยเรียกยากมาก
อืม ครับ
ชื่อมะเดื่อชื่อยาวแล้วคนงานที่ที่มาเข้าฝันลุงเนี่ย
อืม
ชื่อว่าเตี้ย
ครับ
แต่ว่าเป็นคนสูงกับคนเตี้ยไง
อืม ๆๆ
อ่าก็เลยเรียกยาวกับเตี้ย
ครับ
อ่าแล้วทีนี้ผมก็บอกว่าใช่ เป็นเงาของคนที่สูงกับคนที่เตี้ย
อืม อืม
แล้วก็ถามว่า เอ่อพาไปตรงนั้นหน่อยได้ไหมจำได้ไหม
ครับ อืม
อ่าคือสวนมันกว้างฮะคุณป๋อง
อือ ฮึ ๆ
สวนกว้างมาก
ครับๆอืม
การที่เราจะจำจุดตรงนั้นได้เนี่ย มันมันมันยาก
ครับ
แต่ผมจำได้เพราะว่าผมทิ้งอุปกรณ์ไว้ตรงนั้นหมดเลย
อืม อือฮึๆ
อุปกรณ์ผมไม่ได้เก็บอะไรมาเลย
ครับ ๆ
อ่าแล้วพอไปถึงเนี่ยมันเป็นตอนเช้า
อืม
คือแสงแดดเนี่ยส่องหมดทุกพื้นที่
ครับ เห็นหมดแล้ว
เห็นหมดละ
อืม
เข้าไปปุ๊บ
ครับ
ดินตรงตรงจุดที่ผมยืนกับจุดที่เห็นเงาเนี่ย
อืม
มันเป็นเนินสองเนิน
ครับ
เนินเล็กกับเนินใหญ่
อืม
แล้วก็มีธงปักอยู่
ครับ
เป็นธงปักตรงสี่มุม
อืม
ของแต่ละหลุม
ครับ
ทีนี้ก็เลยให้คนงานเอาจอบมา
อืม
ขุดดูว่ามันมีอะไร
ครับ
ให้คนงานขุดช่วยกันขุด
อืม
ขุดไปได้สักห้านาที
ครับ
ก็เห็นร่างคน
อุ๊ย
กำลังเน่าเลยกำลังเปื่อยเลย
อือฮึ อือ ๆ ๆ
อ่าพอขุดขุดขุดดินออกมาหมดแล้วปุ๊บ
ครับ
มันมีแต่ร่างอะคุณป๋อง
อืม
หัวหาย
โอ้โฮ
หัวไม่มี
โอ้โฮ
พอหัวไม่มีเสร็จปุ๊บเราก็หันไปอีกหลุมหนึ่งก็เป็นหลุมที่เล็กกว่า
อืม ครับ
อ่าพอขุดไปขุดไป
อืม
ก็ไปเจอหัวเขา
โอ้โฮ
เอ่อซึ่งหัวเขาเนี่ยเละจนจำไม่ได้แล้วว่าเป็นหน้าคน
อืม อืม ๆ
ติดตามาก
ครับ
สยอง
เออ อุ๊ย
อ่าพอไปขุดเจอ
อืม
เจอศพเขาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไปตามญาติญาติของเขาที่เป็นคนงานของลุงเนี่ย
เออ
มาดู
ครับ
ว่าจะเอายังไง
อันนี้คือศพของนายเตี้ย
ก็ศพของนายเตี้ย
อือฮึ ๆ
อ่าส่วนนายยาวเนี่ย
ครับ
หลังจากขุดศพได้แล้วเนี่ย
อืม
ขุดศพของนายเตี้ยเจอ
ครับ
อีกประมาณสัก สองวัน
อืม
ก็ มีคนเจอศพนายยาว
หือ
ตรงตรงจุดที่ เจอศพนายเตี้ย
อืม
อ่า ตรงจุดเดียวกันเลย
อือ ๆ ๆ
ไม่มีร่องรอยบาดแผล
อ้าว
ไม่มีร่องรอยบาดแผลอะไรเลยตำรวจทำอะไรก็ไม่รู้ เกิดจากอะไร
อ้าว
แต่ลักษณะคือนอนตาค้าง
เออ
ตาเหลือกขึ้นไป
ครับ
ไม่มีร่องรอยเขียวช้ำไม่มีร่องรอยแผล
อะฮะ เออๆ
และไม่มีใครรู้ด้วยว่าเขามาได้ยังไง
ๆ ครับ ตรงจุดเดียวกัน
ตรงจุดเดียวกันเลย
ขนลุกมากเรื่องนี้ เออ ตื่นเต้น อืม
ตรงจุดเดียวกันเลย
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลก
ครับ
ไม่ทราบว่าเขากลับมาทำไม
อือ ๆ ๆ อือฮึ
ส่วนเรื่องที่เขาขัดอ่าขัดแย้งกันถึงต้องมือลงมือฆ่าเนี่ย
ครับ อืม
พอได้ฟังจากญาติกันแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นเหตุผลที่เล็กน้อยมาก
อืม อะไรครับ
ขัดใจในวงเล่า
ขัดใจกันในวงเหล้า
อ่าพูดคุยกันไม่ถูกคอ
เออ นี่ โอ้โฮ คือนั่ง นั่ง นั่งกินเหล้ากันอยู่ แล้วก็อาจจะพูดจาขัดหู
ใช่ ใช่ใช่
ทะเลาะกัน
ใช่แล้วไม่จบ
แล้วก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือ
อ่าไม่จบไม่จบก็เลยมาเคลียร์กันตรงนี้เลย
จบอืม อืม ครับ โอ้โฮ
ผมติดตาเลยวันที่ขุดศพ
ครับ อืม ๆ ๆ
เป็นเป็น เป็นร่างคนที่ว่าแบบเต็มที่แล้วอืดเต็มที่แล้วอ้วนเลยฉุกเลย
ครับ อื ม ๆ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 
อ่า
โอ้โฮ อันนี้เป็น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ครับผม
อา เอ่อ พี่สุกับผมเนี่ยอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน สี่สิบสอง ปี
ครับผม
ผมอยากจะพูดกับพี่สุอย่างงี้ ผมเชื่อพี่ว่ะ ผมเชื่อพี่ว่าเรื่องนี้พี่เจอจริง ๆ ผมเชื่อเลยอะ จริง ๆ นี่คือพูดอารมณ์เพื่อนกันเลยนะ
ครับ
ผมเชื่อ ผม เรื่องนี้ผมเชื่อ คุณผู้ฟัง ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เจอจริง ผมฟังจากน้ำเสียง
ครับ
วิธีการเล่า วิธีการพูด ผมว่าผู้ชายคนนี้เจอกับเหตุการณ์นี้จริง ๆ อะ
ยังมีเยอะนะ
เหรอครับ
โอ้ยยังมีเยอะ
ผมผมเจอจริงอะ
คือช่วงนั้นเนี่ย
คือ คือผมอยากจะบอกงี้ว่า
อ่า
เอ่อ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คุณผู้ฟังลองนึกย้อนกลับไปนะครับว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ ยิ่งเป็นสวนยาง ผมเคยไปสวนยางครับสุ
ครับ
สวนยางสมัยก่อนน่ากลัวมากคุณผู้ฟัง สมัยนี้ก็น่ากลัวนะครับ แต่ว่า
ใช่
สมัยก่อนเนี่ยผมเคยไปสวนยางบ้านเพื่อน โอ้ น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ๆ คือคำว่าน่ากลัวนี่คือน่ากลัวจากอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็รวมไปถึงน่ากลัวจากสัตว์อย่างที่สุเล่าเนี่ยครับ
ครับ
คือน่ากลัวจากงู นะสัตว์มีพิษอะไรแบบเนี้ย
ครับใช่ใช่
คือมันน่ากลัวจริง
ใช่
ๆ โอ้โฮ แล้วเมื่อกี้ฟังเขาเล่ามาตั้งแต่ต้นแบบว่า โอ้โฮ ผม ผมขนลุกเนี่ย เฮ้ย ผมเชื่อ
คือ
ผมเชื่อเรื่องนี้ผมเชื่อเลย เออ
ผมไม่ไม่กี่ปีก่อนนี่คือสภาพแวดล้อมไฟฟ้ายังไม่มีตอนนั้นอำเภอนี้ไม่มีไฟฟ้า
อืม อือฮึ ครับ
ยังไม่มีไฟฟ้าเข้าจริงสวนยางนี่ไม่ต้องหาไฟฟ้าเลย
เออ ครับ ครับ
มีแต่ตะเกียงกับไฟฉาย
อืม ผม เอ่อ ป๋องเคยไปสุราษฎร์ ตอนนั้นไปถ่ายทำรายการมิติลี้ลับครับสุ คุณผู้ฟัง
ครับครับ
สมัยก่อนผมไปตอน ตอน ตอนนั้นเนี่ยไปกันที่สุสานหนึ่งเป็นสุสานเก่าโบราณ
ฮะ
อ่า ตอนนั้นไปที่สุราษฎร์ทีหนึ่งผมถึงนึกถึงภาพบรรยากาศออกไงว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงสวนยางจะเป็นยังไงสิ่งที่ที่สุเล่าจะเป็นยังไงเลยแบบนี้โอ้โหพี่สุแบบอืม น่ากลัวมาก
ฮะ
อือหือ
ฮะ
อือหือนอกจากมาว่าเหตุการณ์ที่ที่เจอแล้วเนี่ยพี่สุก็จะบอกว่ามีมีเรื่องอื่นอีกที่ที่ที่เจอมา
ยังอีกเยอะ
เหรอฮะโอ้
ครับ
นี่เฉพาะแค่เรื่องนี้นี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะ
ยังอีกเยอะ ฮะ
โอ้โอ้ ตก
คือยังยังฮะ
สรุปเจอเหตุการณ์ก็คือในเตี้ยกับนายยาวเขามีแต่เรื่องทะเลาะวิวาทกันก็ฆ่ากันตาย
ครับผม ใช่
แล้วบังเอิญเราก็ไปเจอเหตุการณ์นั้นเข้า
ใช่
โอ้
เราเจอวันในวันแรกที่เราไปเลย
ครับ ครับ
แล้วนับจากตั้งแต่วันนั้นคือผมจะไม่เหยียบเข้าไปที่นั่นแล้ว
อืมอืมอืม
คือพอเหยียบไปปุ๊บแล้วมัน
ครับ
บรรยากาศเก่าๆกลับมาเลย
โอ้
ภาพเดิมๆมาเลยที่เราพยายามลืมแต่มันลืมไม่ลง
ครับ ครับ โอ้โหอืม โอ้สุดยอดเรื่องฟังตื่นเต้น
ยังมีเยอะครับคุณปองเดี๋ยวว่างๆผมจะเล่าให้ฟัง
ได้ครับได้ครับอือฮึ
นะยังมีเด็กกว่านี้เยอะ
ผมเรียกว่าสุก็แล้วกันนะเพราะว่าดูจากอายุแล้วรุ่นเดียวกันนะ
ครับผมไม่เป็นไร
นะครับคุณสุโอ้โหแบบว่าเล่าเรื่องสนุกมากเลยครับ
ครับ
และเดี๋ยวไงโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอื่นๆอีกเนี่ยเรากลับมาคุยกันใหม่นะ แต่เอาเฉพาะแค่เรื่องนี้วิญญาณในสวนยางนี่ก็น่ากลัวแล้วครับ
ได้ครับ ครับผม
อ่าขอบคุณมากสุ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้เรื่องนี้ชมแล้วคุณผู้ฟังเรื่องเอาผมขนลุกจริงน้องแจ็คอยู่ข้างหลังผมคงเห็น โอ้สนุกมากเรื่องนี้แล้วผมเชื่อเลยนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ ด้วยสัญชาตญาณนะครับด้วยเอ่อเวลาที่เราฟังแล้วก็ฟังจากน้ำเสียงฟังจากวิธีการเล่านี่ผมชมเลยนะครับว่าคือเล่าเก่งด้วยแล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ที่ผมว่าคุณสุเจอจริงอ่ะ ไม่ไม่ได้ฟังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเกินเลยหรือว่าเรื่องที่มันโอเวอร์เลยนะครับ เป็นเรื่องที่นึกภาพเออเขาเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นลักษณะเงาอย่างนี้อย่างนี้หลังจากนั้นก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็พอกลับไปที่นั่นก็เจอศพจริงๆเฮ้ยผมไม่ติดอยู่เรื่องนึงโอ้ไม่แน่ใจเดี๋ยวยังไงพี่โก้ช่วยโทรไปหาคุณสุหน่อยลืมถาม ว่าทำไมเนี่ยเอ่อถึงต้องมีการขุดหลุมแล้วก็ฝังศพเนี่ย ไว้สองหลุมหลุมหนึ่งเนี่ยว่าฟังน้องแจ็คหลุมหนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นหลุมที่ฝังฝังตัวของนายเตี้ย
ฮะ
แต่ว่าเจอแต่ตัวแต่ไม่เจอหัว
อืม
แล้วก็อีกหลุมหนึ่งเนี่ย เจอแต่หัวเหมือนกับว่านายยาวเนี่ย พอฆ่านายเตี้ยได้เนี่ย
ฮะ
ก็คือ เออเหมือนกับฆ่าแล้วก็ตัดคอ
เอ่อฆ่าตัดคอ
เหมือนฆ่าตัดคอ
ครับ
ตัวก็ฝังที่หัวก็ฝังที่
อืม
อันเนี้ยคือมันเป็นความเชื่ออะไรหรือเปล่า
ทำไมต้องขุดสองหลุม
ใช่ใช่ใช่เออ
อือฮึ เดี๋ยวเช็คให้
นะครับเดี๋ยวช่วยฝากถามหน่อยลืมถามเมื่อกี้นี้
เดอะช็อคย้อนยุค
เอาละครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ เข้าไปดูติดตามผลงานพวกเราได้นะครับ ตามช่องทางต่างๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ